สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ทุกคนนะคะ ไมซุงค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหอมท่าเดื่ออีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องหอมเองได้ไปเห็นเพลงเพลงหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นเพลงของวันสงกรานต์ของประเทศไทยนั่นเองนะคะ เพราะว่าประเทศไทยตอนนี้นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็ประเทศไทยนะคะ เมืองไทยเขาตกแต่งเพลงวันสงกรานต์ขึ้นมาขึ้นมาใหม่นะคะ บอกเลยว่าเพลงฟังสบายหูและเพราะมากเลยนะคะ น้องหอมเองก็ไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ ที่จริงคือประเทศไทยนะคะ หรือว่าเมืองไทยก่อนหน้านั้นนะคะ มีเพลงของสงกรานต์นะคะ เป็นเพลงประจำชาติของเมืองไทยมีอยู่แล้วนะคะ แต่น้องหอมเองไม่เคยรู้มาก่อนว่าที่เมืองไทยจะมีเพลงประจำสงกรานต์แบบนี้นะคะ และเพลงวันนี้ที่น้องหอมได้เห็นนะคะ ก็ซึ่งเป็นเพลงใหม่ของอ่าในวันงานสงกรานต์หรือว่าประเพณีสงกรานต์หรือปีใหม่นั่นเองนะคะ ที่อ่าหลายๆประเทศที่มีการงานสงกรานต์แบบนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็คือเพลงใหม่นี้นะคะ ก็จะมีทั้งสี่ภาษาด้วยกันนะคะ แต่ว่าภาษาอื่นนั้นน้องหอมเองฟังไม่เข้าใจ เพราะว่าจะฟังได้แต่ภาษาไทยอย่างเดียวนะคะ บอกเลยว่าฟังแล้วก็ไพเราะมากนะคะ ถามว่าบ้านน้องหอมมีเพลงประจำสงกรานต์แบบที่ไทยไหมนะคะ เท่าที่รู้ตั้งแต่เล็กจนโตมานะคะ น้องหอมไม่เคยได้ยินนะคะว่าเอ่อแบบว่ายังไงที่ประเทศของตัวเองมีเพลงประจำสงกรานต์ที่เขาเปิดเปิดกันอะไรเงี้ย ไม่เคยได้ยินจริงๆนะคะ เออจริงๆอ่ะ แล้วก็คือแล้วก็เห็นตอนนี้น้องหอมได้มาเห็นเพลงประจำวันสงกรานต์ของเมืองไทยใช่ไหมคะ แล้วก็เขาตกแต่งขึ้นมาใหม่อะไรเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่าตื่นเต้นยังไงไม่รู้นะคะ เห็นในคลิปที่เขาอ่าในในคลิปวิดีโอด้วยอะไรเงี้ย เห็นแล้วรู้สึกว่าอยากจะไปเที่ยวสงกรานต์ทางฝั่งไทยมากเลยนะคะ เพราะว่ายังไม่เคยไปเที่ยววันสงกรานต์ทางฝั่งไทยเลยสักปีหนึ่งนะคะ อยากจะไปลองเที่ยวจังเลยว่าจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ แค่ได้ฟังเพลงแล้วยังรู้สึกตื่นเต้นเลยนะคะ ทุกคนเนาะ แต่ว่าน้องหอมเชื่อว่าเพลงนี้คือบางคนก็เคยได้ยินแล้ว แต่เพื่อนๆที่พี่บางคนยังไม่เคยได้ยินนะคะ เพราะว่าเพลงนี้เขาเพิ่งฉายหรือว่า เปิดให้ได้ฟังนะคะ เพิ่งไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองนะคะ และน้องหอมเองก็เพิ่งได้ฟังวันนี้นะคะ เห็นแล้วก็รู้สึกว่าตื่นเต้นและมีความสุขจังเลยนะคะ ก็เลยอยากจะทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ อยากให้อ่าขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะที่ได้เผยแพร่เพลงนะคะ เพลงวันสงกรานต์ของประเทศไทยนะคะ ก็ เชื่อว่าหลายๆคนที่ยังไม่เคยฟังก็มีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฟังพร้อมๆกันนะคะ แต่น้องหอมเองจะเปิดให้ฟังเฉพาะเพลงต้นฉบับของเพลงไทยเท่านั้นนะคะ อีกหนึ่งอีกหลายภาษาอีกสามภาษานี่คือบอกเลยว่าฟังไม่ออกก็เลยไม่ก็เลยว่าจะไม่ฟังดีกว่านะคะ ถ้าเพื่อนๆที่ทุกคนอยากฟังต้นฉบับเต็มนะคะ ทั้งสี่ภาษานะคะ เดี๋ยวน้องหอมเองจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ และในคลิปนี้นะคะ น้องหอมเองก็ขออนุญาตจากเจ้าของช่องนะคะ Thailand and the Walk ด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ที่โปรโมทละกันนะคะ ให้เพื่อนๆทางบ้านของน้องหอมได้ชมกันบ้างนะคะว่า ที่ฝั่งไทยนะคะตอนนี้เขามีเพลงสงกรานต์นะคะเพลงใหม่ออกมาแล้วนะคะน่าฟังขนาดไหนเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันนะคะไปกันค่ะ
สงกรานต์สงกรานต์รื่นเริงชื่นบานหทัยสงกรานต์สงกรานต์ให้ความทุกข์จางหายไปสงกรานต์สงกรานต์ครอบครัวเบิกบานพร้อมหน้าสงกรานต์สงกรานต์ญาติมิตรได้คืนย้อนมา
ร่วมฉลองวันปีใหม่สิ่งเก่าทั้งหลายให้ผ่านพ้นมอบความรักแก่ทุกคนโกรธเคืองก็พร้อมอภัย
ความทุกข์ร้อนให้มันลายดุจดังสายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่สดใสใจสุขสำราญความทุกข์ร้อนให้มันลายดุจดังสายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่สดใสใจสุขสำราญ สงกรานต์สงกรานต์ชื่นบานรับพรปีใหม่สมดังตั้งใจ คิดการใดให้รุ่งเรือง
ร่วมฉลองวันปีใหม่สิ่งเก่าทั้งหลายให้ผ่านพ้นมอบความรักแก่ทุกคนโกรธเคืองก็พร้อมอภัย
ความทุกข์ร้อนให้มัดลายดุจดังสายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่สดใสใจสุขสำราญความทุกข์ร้อนให้มาลายดุจดังสายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่สดใสใจสุขสำราญ
สงกรานต์สงกรานต์ชื่นบานรับพรปีใหม่สมดังตั้งใจ คิดการใดให้รุ่งเรือง
อ่าตอนนี้นะคะเพลงวันสงกรานต์นะคะก็จบสิ้นไปแล้วนะคะบอกเลยว่าเพลงและทั้งดนตรีนะคะไพเราะมากๆเลยนะคะบอกเลยว่าน้องหอมเองยังไม่เคยไปฟังต้นฉบับเก่านะคะหรือว่าเพลงสงกรานต์เพลงเก่าที่ก่อนหน้านั้นที่มีอยู่แล้วยังไม่เคยฟังเลยนะคะเดี๋ยวจะต้องไปย้อนหาดูฟังเพลงเก่าซะบ้างนะคะบอกเลยว่าแค่ฟังดูก็รู้ว่านี่คือเพลงไทยนะคะแล้วก็ใน เอ็ม วี นะคะก็จะมีทั้งคนที่แต่งชุดกายเป็นคนไทยนะคะแล้วก็เอ่ออะไรอย่างเงี้ยมันดูดีมากเลยนะคะรู้สึกว่าอยากจะไปเที่ยวสงกรานต์ที่ฝั่งไทยมากเลยนะคะแต่ว่าเออยังไงอะน้องหอมเคยดูในช่องข่าวทีวีต่างๆนะคะเวลาทุกๆปีในสงกรานต์ที่ไทยนะคะก็จะมีการแบบว่าเขาจะปิดถนนนะคะปิดถนนแล้วก็แบบเดินไปแล้วก็ หยิบอ่ากองปืนฉีดน้ำนะคะยิงกันแล้วก็เอาแป้งมาทาหน้าอะไรอย่างเงี้ยแต่บอกเลยว่าทางฝั่งน้องหอมไม่ได้มีแบบนั้นนะคะจะมีแต่ว่าอยู่หน้าบ้านใครหน้าบ้านมันแล้วก็คือพอรถมอไซค์หรือว่ารถยนต์ที่มีข้างหลังรถกระบะที่มีคนเยอะๆก็คือแค่สาดน้ำกันอะไรเงี้ยแล้วก็เพลงประจำชาติวันแห่งเออวันอะไรวันสงกรานต์นะคะมีไหมรู้สึกว่าไม่มีนะคะส่วนมากหลายๆปีที่ผ่านมานะคะวันสงกรานต์ก็คือรู้แค่ว่าถ้าเป็นวันสงกรานต์อยู่หน้าบ้านใครหน้าบ้านมันก็คือเปิดเพลงแดนซ์อย่างเดียวค่ะเปิดเพลงแดนซ์หรือว่าเพลงต่างๆที่แบบเออเราเราได้ฟังบนโซเชียลเพลงของคนอื่นนี่แหละนะคะนำมาเปิดในวันงานแค่นั้นเองนะคะก็คือ เพลงของพม่ามันก็จะมีมีก็คือจะเป็นเพลงที่แบบว่าเขาแต่งขึ้นมาเองโดยที่มันไม่ได้เป็นเพลงของประจำชาติอะไรเงี้ยนะคะเป็นแค่เพลงอ่าเพลงวันสงกรานต์ที่ใครๆก็อยากแต่งก็คือแต่งเอาเองอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือของไทยนะคะจะเป็นเพลงประจำชาติของประเทศไทยเลยทุกๆปีถ้าเป็นวันสงกรานต์เขาก็จะเปิดเพลงอะไรแบบนี้กันอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบ อะไรยังไงอ่ะไม่รู้จะพูดยังไงนะคะเสียงไพเพราะดีมากทั้งดนตรีนะคะทั้ง เอ็ม วี บอกเลยว่าเป๊ะเวอร์หมดเลยนะคะรู้สึกว่าดูแล้วก็ชื่นชอบจังเลยนะคะอ่าถ้าถ้าเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะอยากฟังภาษาอื่นๆที่เป็นเพลงสงกรานต์ใหม่นี้นะคะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้เลยนะคะและตอนนี้นะคะเดี๋ยวน้องหอมจะมาอ่านคอมเมนต์ของพี่ๆชาวไทยกันนะคะมีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะบอกเลยว่าแต่ละคนก็ชื่นชอบเพลงสงกรานต์ใหม่นี้กันทั้งนั้นเลยนะคะแต่น้องหอมนำมาแค่ไม่กี่คอมเมนต์นะคะเพราะว่าคอมเมนต์มันเยอะเหลือเกินนะคะแต่ว่าคอมเมนต์ที่เอามาอ่านให้พี่ทุกคนได้ฟังนั้นแค่ได้ฟังแค่ได้อ่านดูก็รู้สึกว่าชื่นใจมากแล้วนะคะเพราะว่าเป็นประเทศไทยที่แบบว่าสามัคคีกันมากแล้วก็เป็นประเทศไทยที่แบบว่า ยังไงอะ ยังไงจะพูดยังไงดีอะนะคะไม่รู้จะพูดยังไงอะก็โอเคนั่นแหละนะคะโอเคก็พอนะอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาฟังคอมเมนต์คนแรกกันเลยนะคะไม่รู้ได้ยินเสียงไหมเพราะว่าตอนนี้เสียงหลากหลายปนเปลี่ยนกันมากไม่ว่าจะเป็นเสียงนกเสียงไก่เสียงธรรมชาติข้างบ้านน้องหอมดังไปหมดเลยนะคะ <laughs> แต่ก็อย่าไปโฟกัสที่อื่นนะคะโฟกัสเสียงน้องหอมก็พอนะคะอ่ะ ร้องอีกแล้วไก่จะร้องไก่จะขันกับแข่งขันกับน้องหอมแล้วนะคะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์คนแรกกันนะคะคนแรกพี่พี่ชาวไทยนะคะได้บอกว่าก้าวไปอีกขั้นล้ำหน้าให้เพื่อนบ้านตามไม่ทันสินะไทยแลนด์ดินแดนแห่งรอยยิ้มและความเจริญก้าวหน้าไม่หยุดอยู่กับที่นะคะอันนี้จริงเพราะว่าพี่ๆชาวไทยนะคะเรื่องของการก้าวหน้านะคะของประเทศนั้นไม่หยุดอยู่กับที่นะเนี่ยไม่หยุดอยู่กับที่จริงๆนะคะก็จะมีคอยพัฒนาเรื่องบ้านเมืองหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเพลงหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะจะมีคอยเอ่อจะมีก้าวหน้าอยู่ตลอดเลยนะคะบอกเลยว่าชื่นชมจริงๆนะคะอ่าและหนึ่งอีกหนึ่งคอมเมนต์นะคะก็ได้บอกว่าเพลงใหม่ฟังดูเป็นสากลขึ้นเป็นสากลมากขึ้นเปิดเพื่อสร้างบรรยากาศเหมาะกับทุกสถานที่ ไปห้างก็เปิดไปเซเว่นก็เปิดมันทำให้รู้สึกได้ว่าเทศกาลสงกรานต์มาถึงแล้วจริงๆนะคะโอ้ยแค่ฟังก็รู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าวันสงกรานต์นั้นทุกๆปีจะมีแค่ครั้งเดียวและต่างคนก็ต่างรอคอยที่จะเล่นน้ำวันสงกรานต์เช่นกันนะคะและอีกหนึ่งคอมเมนต์นะคะก็ได้บอกว่าเพลงเพราะดีครับ ฟังเวอร์ชั่นไทยไม่เฉยๆแต่พอไปฟังเวอร์ชั่นต่างประเทศรู้สึกว่าสดใสเพราะฟังง่ายนะคะอันนี้จริงๆเพราะว่าหลายภาษาอื่นอ่ะน้องหอมฟังไม่ออกแต่น้องหอมฟังได้แค่ภาษาไทยนะคะบอกเลยฟังแล้วมันเดือนเหมือนดูเพราะแต่ว่ามันร้องตามด้วยยากนะคะภาษาเพลงไทยนะคะอ่ะและอีกหนึ่งคอมเมนต์นะคะก็ได้บอกว่าเพลงแต่งออกมาดีมากๆครับดนตรีเนื้อร้องทำนองฟังง่ายสนอหูนะคะสนอหูเหรออ่านไม่เข้าใจคำนี้นะคะแต่ก็อ่านตามที่คอมเมนต์เขาคอมเมนต์มานะคะบอกเลยว่าทั้งดนตรีทำนองอะไรโอเคหมดเลยนะคะชอบดนตรีของเขาแบบใส่ชุดไทยแล้วก็ลำกันอะไรเงี้ย <laughs> ชอบนะคะอ่าและอีกหนึ่งคอมเมนต์นะคะก็ได้บอกว่ากลายเป็นเทศกาลระดับโลกไปแล้วสินะตอนเด็กๆเล่นน้ำไปไม่คิดเลยว่าสงกรานต์จะมาไกลได้ขนาดนี้จะมีคนทั่วโลกชอบขนาดนี้และจะถึงขนาดสามารถทำให้ยูยูนิโก้หลงไหลได้เช่นกันนะคะ อันนี้คือไม่รู้จะอธิบายยังไงนะคะก็อ่านคอมเมนต์ให้ฟังแล้วกันนะคะและอีกหนึ่งคอมเมนต์นะคะก็ได้บอกว่าบอกชาวโลกด้วยว่าเทศกาลสงกรานต์ไม่ใช่แค่เพียงประเพณีวัฒนธรรมแต่เป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยด้วยจีนก็มีตรุษจีนไทยก็มีสงกรานต์นะคะแต่เรื่องนี้น้องหอมไม่ทราบนะคะว่าไทยเอ่อตรุษจีนมีวันสงกรานต์ด้วยอันนี้ไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะคะและอีกหนึ่งคอมเมนต์นะคะก็บอกว่าไพเพราะมากครับคนจากทั่วทุกมุมโลกจะสนับสนุนร่าเริงไปกับเสียงเพลงวันสงกรานต์ของไทยเรานะคะและอีกหนึ่งคอมเมนต์นะคะก็ได้บอกว่าวัฒนธรรมไทยดังไปทั่วโลกในหลายๆมิติจงภูมิใจในความเป็นไทยนะคะและอีกหนึ่งคอมเมนต์นะคะก็ได้บอกว่า ปลื้มชื่นชมคนไทยเราคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆที่ทันสมัยดีครับนะคะและอีกหนึ่งคอมเมนต์นะคะก็ได้บอกว่ารู้สึกดีค่ะที่ไทยเราจะได้มีเพลงประจำเทศกาลสักทีได้ฟังแต่ Merry Christmas and Happy New Year มา ห้าสิบสี่ ปีแล้วนะคะ และอีกหนึ่งคอมเมนต์นะคะก็ได้บอกว่าฟังแล้วสบายจริงๆได้อารมณ์สนุกแบบไทยๆเปิดให้ทั่วบ้านทั่วเมืองจะได้ยิ่งมีความสากลเข้าไปอีกเยี่ยมมากปลื้มสุดๆนะคะ และอีกหนึ่งคอมเมนต์นะคะก็ได้บอกว่าได้ฟังแล้วมีความสุขจริงๆค่ะนึกถึงตอนเป็นเด็กๆเลยนะคะอ่าอันนี้ก็คือความเม้นของพี่ๆชาวไทยบางส่วนที่น้องหอมนำมาอ่านให้เพื่อนๆพี่คุณได้ชมกันวันนี้นะคะบอกเลยนะคะทั้งเพลงและทั้งความคิดเห็นหรือว่าคอมเมนต์นะคะได้มาอ่านวันนี้น้องหอมได้ฟังแล้วรู้สึกว่าชื่นใจตัวเองมากๆเลยนะคะเพราะว่าประเทศเพื่อนบ้านเขาจะมีการพัฒนาของประเทศนะคะไม่ว่าจะเรื่องการงานหรือตึกเรื่องของการสร้างตึกเรื่องอะไรก็แล้วแต่เขาจะมีการพัฒนา ขึ้นเรื่อยๆทุกปีทุกปีนะคะบอกเลยว่าชื่นชอบนะคะและถ้ามีโอกาสนะคะก็อยากจะไปร่วมเล่นสงกรานต์วันปีใหม่หรือว่าทางฝั่งไทยที่กรุงเทพสักครั้งหนึ่งนะคะเพราะเขาบอกว่าที่ไทยนั้นเล่นสงกรานต์นั้นจะมีจัดเวทีใหญ่แล้วก็จะมีการสูบน้ำที่แบบ อ่าพ่นนะคะหรือว่าใส่คนที่มาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จะมีการปิดถนนในการที่จะไปเล่นน้ำกันด้วยอะไรเงี้ยก็อยากจะไปโดนสักครั้งหนึ่งแบบผู้บ่าวไทยเอาแป้งมาแปะแปะแปะหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> ก็อยากจะไปเที่ยวลองดูบ้างนะคะแต่ว่าการชื่นชอบมันไม่เหมือนกันนะคะคนไทยพี่น้องชาวไทยก็อยากจะมาเที่ยวทางสงกรานต์ทางฝั่งนี้บ้างนะคะเพราะว่าทางฝั่งนี้จะเป็นการเล่นสงกรานต์ที่แบบว่าแน่นหนามากจะไม่มีการปิดถนนนะคะรถก็คือสัญจรไปมาปกติแต่ว่าคนที่เล่นสงกรานต์จะมีทั้งสองฝั่งข้างทางนะคะก็จะมีการสาดน้ำกันโอ้โหบางคนนี่คือยังไงอะสาดอย่างแรงนะคะแล้วก็โอ้ถ้าเป็นที่ท่าขี้เหล็กนะคะจะคึกคักมากแต่ถ้าเป็นที่ท่าเดื่อของน้องหอมก็คือจะมีสงกรานต์แต่ว่ามันก็ไม่ได้คึกคักเท่ากับท่าขี้เหล็กนะคะแต่ปีที่แล้วน้องหอมเคยข้ามไปวันสงกรานต์ที่ทางฝั่งไทยแม่สายนะคะเงียบกริบไม่มีอะไรเลยนะคะเพราะว่าคนไทยส่วนมากเขาจะเน้นไปเที่ยวที่มันมีแม่น้ำอาจจะไปเล่นในน้ำอะไรเงี้ยแต่ถ้าทางฝั่งท่าขี้เหล็กนะคะจะเป็นถนนใหญ่เลยนะคะเขาก็จะเล่นน้ำสาดกันแบบเริ่มตั้งแต่ประมาณวันที่สิบสามอะไรเงี้ยสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกนะคะเล่นตั้ง สามสี่ วันเลยนะคะแต่ถ้าเป็นทางบ้านนอกก็คือเด็กๆก็คือจะเริ่มเล่นกันตั้งแต่ประมาณวันที่เก้าสิบอะไรเงี้ยก็เริ่มเล่นกันไปแล้วนะคะอันนี้จริงๆก็อันนี้คือแบบน้องหอมอะเราเป็นคนทางฝั่งพม่านะคะเราก็ได้เล่นทางสงกรานต์ทางบ้านอะทุกปีอยู่แล้วนะคะก็รู้สึกเบื่อๆก็อยากจะลองอยากมีโอกาสไปเที่ยวสงกรานต์ในฝั่งไทยบ้างจังนะคะแล้วก็มีพี่ๆหลายคนนะคะที่บอกว่าอยากจะมาเที่ยวสงกรานต์ทางฝั่งนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับและเชิญมานะคะถ้ามาได้ก็อยากจะมาเที่ยวดูนะคะก็ ประเพณีสงกรานต์นั้นแต่ละประเทศนั้นก็มีการจัดขึ้นไม่เหมือนกันเช่นกันนะคะและก็เห็นอีกหลายๆคอมเมนต์นะคะที่เขาบอกว่า อ่าประเพณีสงกรานต์นั้นนะคะ ไม่ใช่ว่าจะมีทุกประเทศนะคะ มีแค่บางประเทศเท่านั้นนะคะ แต่น้องหอมไม่รู้ว่ามีประเทศไหนๆบ้างนะคะ แต่รู้แค่ว่าหนึ่งในนั้นมีประเทศพม่าและประเทศไทยแน่นอนที่จัดประเพณีงานสงกรานต์นั่นเองนะคะ อ่าก็ประมาณนี้นะคะ ในวันนี้คลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ และอย่าลืมคอมเมนต์มากันบ้างนะคะ ได้ฟังเพลงใหม่ของอ่าได้ฟังเพลงสงกรานต์ใหม่ของประเทศไทยแล้วมีความรู้สึกยังไงบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ แล้วก็คลิปนี้ขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ